กระถางน้อยๆแต่ว่าก็งามได้ แก่แล้วจ้ะต้องตัดออก เพื่อสิให้อั่น ต้นอื่นแหนงอื่นเพิ่นได้ออกมา ถ้าเพิ่นบานเราก็ ถ้าโทมไหว้พระก็เอาไปไหว้พระเนาะ ถ้าบ่โทมไหว้พระก็ เอา ไปประดับสวยงาม อยู่ในบ้านเราก็ได้พี่น้อง เวลาเพิ่นแห้งเพิ่นก็งามคือกันเดะจ้ะตอนแห้งตอนเวลาแห้งน่ะ ถ้าเป็นช่วงที่เด็กน้อยอั่น ปัจฉิมหรืออิหยังจั่งซี้เนาะ ก็เอาไปใส่กับกระดาษสวยสวย งามคือกัน ตอนไอ้ เด็กน้อยปัจฉิมหว่างหั้นน่ะลูกสาวอีน้องอิงเพิ่นก็ยังถามเลยว่า ดอกไม้แม่ทันได้ออกดอกไปทันได้บานไปว่าซั้นเพิ่นอยากได้เอาไปให้รุ่นพี่ นั่นแหละจ้ะ เพิ่นแก่คักแล้วอันว่าสิมาตัดแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่ ก็บ่ได้มาตัดเห็นบ่จ้ะเพิ่นเริ่มเริ่มแก่มันดำถ้าเกิดว่าเราเราเอาตอนเพิ่นอั่น บานใหม่ใหม่จั่งซี้เนาะ แล้วเอาไปสตาฟให้เพิ่นเป็นแห้งจั่งซี้ ก็งามบัดนี้เพิ่นลืมคาวก็เลยบ่ได้มาตัด ก็เลยอยากแก่ก็เลยมีตัวตัวดำสิได้ไปตัดออกแหน่พี่น้องได้ช่อหนึ่งถ้าเกิดว่า อยู่ร้านดอกไม้ที่เพิ่นขายน่ะ สิหลายบาทอยู่เดะเนาะนะ อู้ยจั่งแม่นงาม ดอกไม้สวยกับคนสวยอู้ช่างเข้ากันเสียเหลือเกินว่าซั้น <laughs> งามงามพี่น้องจั่งแม่นงาม สวนผักจ้ะ แต่ว่าสวนผักก็ต้องแซมไปด้วยดอกไม้ สวนผักน้อยน้อย สวนหลังบ้านนี่ล่ะพี่น้องสวนหลังบ้านเรานี่ล่ะ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นบ่ทันบาน มีกระถางเดียวจ้ะแต่ว่าก็ก็ขยายไปอยู่ได้สองสามกระถางแล้วล่ะ สวนผักน้อยน้อยเห็นบ่ พู้นทางนอกก็เป็นดาวเรืองพู้นเห็นบ่ สวนผักต้นอันนั่นก็มีเดะพู้น <laughs> ต้นดอกไม้ บักหุ่งน้อยก็มีคือกันจ้ะ นี่แหละพี่น้อง ต้นอันนี้ก็มีเดะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ต้นนี้หยังว่าติเว้าเรื่องดอกไม้นะ นี่ นี่พี่น้องข้อยบ่จักชื่อแต่ว่าชื่อนี่ โอ้ยชื่อนี่สุดยอดชื่อแบบเป็นสิริมงคลบักดีเลยพ่อใหญ่หนงไปขอมาให้ อยู่ในบ้านขอเพิ่นมาให้ข้อยปลูกหมู่เจ้ารู้จักชื่อบ่บอกข้อยแหน่เด้อข้อยลืมแล้ว จักชื่ออิหยังดอก เห็นบ่ มะเขียบปีนี้ก็อั่น ดกอยู่เดะจ้ะปีกายนี่ต้นนี้บ่เป็นหมาก ปีนี้อั่นดอก หมากน้อยเต็มเลย อันหน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ จ้า สวนผักน้อยๆหลังบ้านเรา ยัดเยียดลงไปทุกสิ่งทุกอย่าง มีประโยชน์ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ขอบคุณสวัสดีจ้า